สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็แต่งหน้านะคะ แต่งตัวสวยๆ สมมุติว่าสวย เราจะไปไหนกันคะป๋อมแปม
เราจะไปวัดค่ะ แต่ไม่รู้ว่าวัดอะไร
<laughs> ไม่รู้ใช่ไหมว่าจะไปไหน
ไม่รู้ค่ะแล้ว
เขาชวนก็มาเลย
แล้วแต่โซเฟอร์ค่ะวันนี้ เดี๋ยวนี้พี่พระเอกมาขับรถให้ค่ะวันนี้
คนขับรถใคร
น้องพุธนะคะ วันนี้เรามากันกี่คนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เรามีบุคคลพิเศษด้วยนะคะ
หก แล้วก็จะไปรับคนสำคัญของเราในวันนี้ นั่นก็คือช่างภาพ <laughs> ไม่มีไม่ได้นะคะ แล้วก็มีคุณแม่
อืม
สวัสดีค่ะ
คุณแม่แต่งตัวเรียบร้อย
<laughs> คุณแม่แต่งตัวน่ารักมากเลยวันนี้
ค่ะวันนี้ไปทำบุญนะคะ
พร้อมที่จะเข้าวัดใช่ไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โชเฟอร์ของเรา
อันนั้นโชเฟอร์หล่อมาก
ใส่สูทด้วยนะคะ ไม่ธรรมดานะคะแม่
มันเข้า
วันนี้โชเฟอร์เราใส่สูทกันด้วยนะ
แต่มันเข้ากับเพิ่นแหน่
หล่อมาก
เดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศต่อไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็รับช่างภาพของเรามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ใช่คนนี้นะคะ คนนี้ค่ะ วิ่ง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 
ช่างภาพ
ช่างภาพติดซีรีส์ค่ะตอนนี้
ช่างภาพจำเป็นของเรานะคะ
ช่างภาพเล่นติดหนังและติดซีรีส์แล้ว
บอกแล้วอย่าเห็นติด ติดอะไรเนี่ยติดงอมแงม
ตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้ว อีกประมาณสามสิบกิโลนะคะ <laughs> อีกห้านาทีก็ถึงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันค่ะ มาแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ อุ้มแล้วก็ทีมงานก็มาถึงกันแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ วัดหนองแวงใหญ่ขอนแก่นนะคะ หรือว่าเจดีย์เก้าชั้น เก้ายอดนั่นเอง วัดเก้ายอดหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจว่าคนที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ใช่ ก็อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ <laughs> อากาศก็ไม่ค่อยร้อน ครึ้มๆ คือจังฝนที่ตกนี่แหละค่ะพี่น้อง แม่ ยูทูบเบอร์สาวนะ <laughs> สองพี่น้องวันนี้ คุณแม่เป็นไงบ้างคะ มาถึงวัดแล้ว อากาศดีไหมคะ
อากาศดีค่ะร่มรื่นมากค่ะ
อือฮึ วันนี้เราจะเข้าไปข้างในไปทำบุญกันต่อนะคะ
ค่ะ
ตามมาค่ะ
ตามมาค่ะ
ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันก่อนนะคะ ระหว่างรอนะคะ รอเข้าคิวนะคะ ดูรถทัวร์
นี่ก็ไม่ก็เข้านะ
เราเป็น modern modern
ใช่เราเป็นสไตล์ตัวเอง
ก็โบราณเรา modern
เอาออกหน่อย เอาทั้งหมดใช่ไหม
เออทั้งหมดเนาะ
เอารวมกันเอาไม่เอาจำท่าเมื่อกี้ได้ไหม
อ่าสามคนทีนี้
เอาครึ่งตัวก็ได้
สามคน
ขอเห็นผ้าถุงก็พอ
เห็นผ้าถุง หนึ่งสอง
ถ่ายวิดีโอ
กราบถวายความนอบน้อมต่อ